พอปาล์มถูก เพื่อนว่าให้โค่นปาล์มเถิด ปลูกเรียนหวา เอา พอกูโค่นปาล์มปลูกเรียน แหลงหลาวหว่างนี้ ไอ้โม่โค่นปาล์มปลูกเรียนโม่ไป เหยียดแม่มันเหยียด นี่เบอร์ไม่ใช่เรียน นี่เบอร์ใบหยาดรวง ไป คนเราตามใจคนมาจึก อีทำไรก็ทำเอง ไม่ต้องให้ใครสอน ไม่ต้องให้ใครชี้แนะทั้งสิ้น ถ้าว่าตามเพื่อนก็ได้ไปอยู่สุราษฎร์ สุราษฎร์เมืองคนดี แต่ว่ามีโรงบาลบ้า มึงท้องใจ เฮ้ย ยาชอน มึงรับมาเสียดีๆ ว่ามึงไปท้องกับใคร โอ้ เรียกว่าจะได้ไอ้เวทวุฒ ไอ้ไรวะ ไอ้เวท ไอ้ยัดไอ้เวทวุฒ ไปรู้จักกันที่โตนุก ไอ้หาย ไอ้หาย โยยัด ไอ้ยาโยดุด มึงทำตัวไม่ดีแล้วทำตัวไม่สวย พ่อเตือนและใจจุ่มเลียด ว่าถ้ามีผัวนี่มีได้ แต่ว่าถ้าท้องแล้วไม่รู้ผัวคือใครนี่ มึงโดนแล้วกูจัด ก็จะจัด จัด สักหัวดอกจาน ผ้าเลือดกว่าผ้า กว่าผ้าม่อมตรงนี้เลย ผัวมึงคือใคร ลูกผู้ชายเรารู้จักกันเลยวันนี้ว่าจะสมมติ รู้จักกันในคุก เฮ้ย รู้จักแค่ไหน รู้ ยัดวันนี้เลยเหตุผล รู้จักแค่โตสนุก เฮ้ย หาพี่เอายาย แล้วไงจ๊ะ โอ้โห มึงกวาง มึงไปพาผัวมึงมา พามาที่รุ่น มึงไปแล้วแต่ว่าผัวมึงไม่พาผัวมึงมากันกับมึงไม่ต้องหลบ ไป พ่อค่ะ ความหวังของพ่ออยู่ที่มึงแหละ จุมลุด ไอ้จุมเลียดพ่อไม่มีความหวังแหละ พันพรือละคะพ่อ มันท้องไม่ผัวลูก มึงมาเมื่อใดลูก นุ้ยพอมานี่ค่ะพ่อ ไปอยู่หอพันพรือมั่งอะลูก สบายดีค่ะพ่อ แต่นุ้ยมาขอค่าเทอมเพิ่มค่ะพ่อ ค่าเทอมเท่าใด 5,000 ค่ะ 5,000 ค่ะ แต่วิชาเสริม 28,000 ค่ะพ่อ วิชาเสริม 28,000 นู้ ค่ะ เสริมอะไร เสริมนม ไป โอ้ สวัสดีบ่าวเท่ง หวัดดีบ่าวเปียก บายดีนะ เออ บายดีปานนั้น มาเลยเปียก มาแด่ๆ ขายขี้ยาง โอ้ มันราคาไม่ดีเหมือนปาล์ม แต่ว่าที่ถึงแต่เรามันก็เท บางทีก็ยัดใส่ลูกท้อนได้มั่ง กันลูกท้อนหล่นอยู่แค่กระโปนยางหลายๆ หน่วยนั่นนะ เห็นเหรอ ป้าเด้ง เลิกตั้งเรื่องอารามเดินไม่ถึงดิน ก็เรายัดใส่ไปในขี้ยางมั่ง พ่อค้าบ่น โอ้ พ่อค้าจับติด จับติดเลย พ่อค้าเอามาเจียดแล ถึงเห็นนี่ขี้ใช้ลูกท้อน พ่อค้าว่า ว่าพรือพ่อค้าไม่คุย พอพ่อค้าไม่คุย พอเห็นลูกท้อน พ่อค้าว่าใช่ไม่ใช่น้ำปลามากันแล้วได้กินกับลูกท้อน โอ้ <laughs> มาเถอะ จะทำพรือไม่น่าบ่าวเท่งนะ จำเป็นนั่นแหละ แรกแรกแรกย่างแพงๆ นั่นมันก็เรื่องนึงแหละบ่าวเท่ง แต่ว่ากันย่างย่างมันทู่กัน ชีวิตมันก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนพรือ แต่แรกก็กูกินเบียร์ แต่ว่ากันว่าเบี้ยไม่ค่อยพอกัน นั่นแหละเปลี่ยนจากเบี้ยมากินเหล้าขาว <laughs> ไปก่อน ไปก่อน
Yeah! Oh no!